ดีตอนเช้า Good morning ตอนนี้กเลยเปลี่ยนรถคีวเป็นรถบัสเลยเปลี่ยนจากรถจ้าทีมงานอยู่ข้างเธอเด็กในเวลาได้ Let's go มือดีจะเริ่มต้นทัศนาสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวที่งามอยู่แข่งบิลดิงเนาะอันนอันไหนอ่ากินเปแถวเป็นแถวท่านทามาเส่ ขออนุญาตดาขามือแทนการทบ่แก่หมจสายโซบะโบล่าตัวท้าวเร้าคือพันธุ์ดิ้มเป็นผู้ครับทีิสอบเกี่ยวกับเร่องเกุสานอยู่ของนักกวะบีคนหนึ่งที่ปรเทศฟินแนี์ราข้าพิจัาพิจ์ยประมาณเ0ปีแล้าและในการงเทียวมวันน <Wars> mhm. ี้จะมีอยู่2อชุดชุดที่นึ่งเป็นจุดที่พันซบของนักกรีจะเกอร์ิโลติสกิูนเาะแต่จุดที่อแล้แม่จาดูนชุ ด้านนี้แล้วก็ด้านซีดท่านทำไมต้องมาดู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 ถ้าเลือกมาเป็นท่านเองนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตท่านด้วยนะครับผมก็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 จะขออน ประจำสถานที่ท่องเที่ยวอีสมาเก็ตตลาดสินค้าที่ระลึกี่สจมได้หรือเอา่ปะ่ะว,ว้าเลซี่ แล้วซีวินดิงวินดิงไหมสิโดยทะเลเวียดนามวินดิงอยู่บ้านหอยบะหมี่ได้เนี่ยจังสิบ้านหอยบะหมี่ได้ทะเลเนาะน่าันสอง อันดวงขอน้อนมนามัสการกวันนี้คำใสคำหวานตุกตัวหัวใจฝ่ายบัน